ตอนนี้คนเดินตลาดกำลังเยอะนะครับ มี นักท่องเที่ยวหรือว่านักช้อปปิ้งเยอะเลยนะครับช่วงนี้ ของขายก็ เต็ม ทั้งสองฝั่ง เสื้อแขนยาวเสื้อกันหนาวก็มีนะครับ ก็จะเจอนักร้อง วันนั้นที่เคยมาเจอนะครับ เหมือนจะได้ยินเสียงแว่วๆมา เหมือนจะได้ยินเสียงนักร้อง ใช่คนนั้นหรือเปล่า เออ ใช่จริงๆด้วย เจอแล้ว เออ ก็ เดินชมของกินแล้วก็นักท่องเที่ยว เออ มันได้ในของกินนะ
ไม่เพื่อจะกินซูชิ
กัน พอรู้สึกว่าเพลงทั้งหมดก็ได้ อ่า โอ้ นั่นคู่แท้เราเดินไปแล้วนะครับกางเกงยีน โอ้เดี๋ยวเราต้องรีบไปก่อน เรามากับคนนี้นะครับ อ้าว คนนี้มาไง ตอนนี้ก็รอเปิดไฟ โอ้ ตอนนี้ก็จะมีขนมไทยนะ มีผึ้งมี อันนี้ขนมไทย ขนมหม้อแกง เอาไหม โอ้นี่กาแฟเหรอ อ๋อ นี่กาแฟ แล้วก็ ก็เจ้าไหนที่เคยอยู่ตรงไหนประจำก็จะ ประจำอยู่ตรงนั้นนะครับ เท่าที่เห็น โอ้ช่วงนี้จะเห็นสตรอเบอรี่หลายร้านเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น ส้มตำตำกล้วยร้าน ขนมจีนไส้กรอกย่าง ไก่ปิ้งนะครับ ไส้กรอกอีสานก็มีนะครับ แล้วก็ ตรงนั้นก็จะเป็น ร้านขนมจีน ที่มากินประจำนะครับ อร่อย อืม ข้างๆก็จะ ตรงหน้าวัดโอกาสจะมีร้านน้ำปั่น เป็นกาแฟ อยู่ใกล้ๆกับกม.
ด่านข้ามแดนนะครับ
เมื่อกี้หนูเห็นเด็กถือกบ คือแรงชีวิต ผลักดัน สู่ความฝันอันยิ่งใหญ่ รู้ในใจอยู่เสมอ ดวงชะตาขีดไว้ให้ฝ่าฟัน
กำลังเดินหาของกิน ที่ เป็น มันปั้นย่างนะครับ แต่ยังไม่เห็นนะครับ
เราเองไหม เสมอ อย่าไปท้อใจ สู้ไป มีคนข้างหลัง ยังคอย ความหนาว คือแรงชีวิต ผลักดัน
ตอนนี้คน เยอะนะครับ ไม่เห็น ไม่เห็น
ไปเป็นวัดเพชรเหลืองนี่
อ่า
มาที่เปิดคลิปอ่ะ